สวัสดีครับวันนี้มา เราจะมาซ่อมหม้อหุงข้าวชาร์ปขนาดจิ๋ว เล็กมากนะฮะดูเท่าฝา การไฟไม่เข้า เล็กมาก ดูดูฝามัน ชาร์ปนะฮะ นี่สำหรับ เอ่อคนโสดใช้อยู่ ห้องเช่าคนเดียว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มซ่อมกันนะฮะ เปลี่ยนเทอร์โม เดี๋ยว อ่ะช่างจัดการ นะฮะ ขั้นตอนแรกเราต้องไขน็อตก่อนนะครับ นี่เป็นวิธีการการใส่นะครับ
จะต่อไป
ต้องมี ตัว กันความร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าหม้อหุงข้าวมันร้อน หม้อไซส์นี้นี่สำหรับ ผู้หญิงกินข้าวน้อยๆหรือ เอ่อคนโสดอยู่ห้องเช่านะครับ ใช้ได้ดีนะครับหุงข้าวทีละ แก้วหนึ่งหนึ่งแก้ว นะ เขาก็จะมีระบบ safety เวลา ไฟมันรั่ว นะฮะก็จะมีเทอร์โมตัด
น้ำขวดวะ
มันก็จะขาดฟิวก็จะขาดก่อนนะครับ เล็กมากสีสวยด้วยฮะ นะฮะ ฝามือผมยังใหญ่กว่าเลย เปลี่ยนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ประกอบลองครับ หม้อหุงข้าวเวลาเสียก็จะเสียคล้ายๆกันนะครับแต่หลายยี่ห้อ ที่มันเสียก็เกิดจากไฟกระชากอย่างนี้มันก็จะทำให้มันตัดก่อน นะฮะ นี่ฮะ ตอนการลอง นะฮะ ใช้ได้ครับ ดูฮะฝ่ามือผมยังใหญ่กว่าหม้อเลย นี่ฮะเป็นอันใช้ได้นะครับซ่อมถูกจุด เครื่องไม่ช้ำนะครับผม ร้อนนะ ขอบคุณครับ